ถ้ามันให้กระโดดได้ไหม
อ้าวอึบดิ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บมาแล้วอึ๊บ
อึบดิ โอ้ยมันไกลมันไกล
ได้ไหม ไหนดูดิ คอย คอยก่อนคอยได้ยังคะ ได้ยังเดี๋ยว เอายัง
มันเอาอะไรละเอาตั้งนานแล้ว
อ่ะคอยนะคอยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ได้ยัง
ได้แล้ว
รอ วันนี้มีไอติมส้มเขียวหวาน ทำงานเหนื่อยทำงานเหนื่อยมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ทางนี้นั่งดีๆนั่งดีรองเท้าแม่หลุดแล้วอ่ะ เมื่อวานส้มเขียวหวาน3ลูกค่ะ บีบเอาน้ำออกมาเนาะแล้วก็ ผสมน้ำสุกไปนิดนึง ก็ทำเป็นไอติมออกมาเนี่ยค่ะ อ้าวโอเค อ่ะ ปูย่าให้ใหม่เรียบร้อยทำไมอ่ะมันไม่คุ้นหรือไง กลิ่นมันไม่อยู่หรือไงกลิ่นเดิมมันไม่อยู่เหรอ ฮะ แล้วก็จัดใหม่หมดแล้วค่ะ เยอะมากๆตรงนั้นยังโบโบแปลกๆเดี๋ยวต้องทำใหม่ ฮะ ไปเดี๋ยวได้ขึ้นบ้านกันนะคะ มาขโมยมานี่เอาคืนมาเช็ดตัวก่อนเช็ดตัวก่อนเนี่ยขโมยตัวนี้อีกแล้วชอบขโมยตัวนี้นะ ชอบขโมยนะของพี่แพนด้าเลยนะมาออกมาลงจากที่นอนมาเช็ดตัวก่อนมานั่งตรงนี้อย่า ไปกินน้ำก่อนก็ไปกิน ทำไมเช็ดตัวแล้วเราไม่ให้ขนมไม่พอใจไม่ให้วันนี้ไม่ให้ได้กินเยอะแล้วค่าแรงค่าตัวให้ตั้งแต่ตอนเช้ากลางยันกลางวันเยอะแล้ววันนี้นอนได้ใส่เสื้อแล้วนอนได้แม่เป็นหวัดอยู่จะนอนแล้วไม่อยากพูดเยอะโอเค ฮะน้องจะพาพี่เป็ดไปไหนเนี่ยเอาพี่เป็ดขี่คอไปไหนคะ ไปเที่ยวไหนหรอ ฮะจะไปไหนคะพาพี่เป็ดลงไปฉี่เหรอ เหรอ รอป๊าก่อนนะแล้วค่อยลงไปนะ พาพี่เป็ดลงไปฉี่เหรอ <laughs> นะรอป๊าก่อนแล้วกันนะแม่นอนก่อนแม่กินยาแก้ไข้แล้ว นะรอป๊าพาไปนะ นะโอเคนะ เป็นอะไร เป็นอะไร ฮะเป็นอะไร ไม่พอใจ ไม่พอใจ อยากพอใจก็ไปหยิบมา อยากพอใจก็ไปหยิบมาเอาหรือเปล่า เอาก็หยิบมาอยู่ตรงไหน หยิบสิหยิบได้ไหม หยิบขนมไงหยิบขนมหยิบขนม มีการถามว่าหยิบอะไรนั่นแหละหยิบได้ไหมขนมบนโต๊ะอ่ะให้แล้วไงไม่ต้องเอาอะไรมาแลก ไม่ต้องเอาอะไรมาแลกเอามาขนมบนโต๊ะน่ะ เอาขนมมาให้แม่ ขนมหยิบมาเลยไม่ต้อง งงหยิบมา นั่นไงขนมบนโต๊ะไงไม่กินหรอ กินเปล่ากินขนมก็หยิบมาให้แม่ ทำไมต้องทำอะไรแลกอะวันนี้ไม่ต้องแลกวันนี้ไม่ต้องทำอะไรแลกเอามานู่นขนม นั่นน่ะขนมหนุ่ยบนโต๊ะไม่ใช่หรอหนม ไปแล้วลวนแล้วค่ะลวนแล้วมันโมโหแม่โอจนลวน ตั้งสตินั่งลงนั่งลงขนมพาเพลินอยู่ไหน ขนม นั่นเลอด้วยขนมพาเพลินอยู่ไหนไปหยิบมาขนมบนโต๊ะตั้งสติอย่าโมโหจนสติแตก อ่ะเอามาหยิบมา ค่อยๆ โมโหแม่จนสติแตกไม่รู้ว่าให้หยิบอะไร บ้าบอ โอ้โห มา ทีหลังต้องตั้งสติก่อนรู้เปล่า ขออนุญาตเปิดแฟลชว่าจะเลิกเปิดแฟลชถ่ายในห้องแล้วเป็นห่วงตาพาเพลินแต่วันนี้ ไฟในห้องดับไปอีกหนึ่งดวงแล้วค่ะ ไม่รู้จะได้ไหมไฟปี266เนี่ยปี66เนี่ยจะได้ปี67หรือเปล่าไม่รู้ไฟในห้องเนี่ยอะ ไปหยุดช้าๆช้าๆ ไปได้โอเค